ศึกระดับกึ่งอาชีพประเภทเรือยืนปรับแต่งเครื่องยนต์ได้ครับ กับ AMATEUR SKI Limited ครับ และขออนุญาตย้อนไปที่ผลคะแนนในรุ่นก่อนหน้านี้จากการรวมคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมครับโนวิดรันเบลสต็อกผู้ที่คว้าแชมป์ประเทศไทยนะครับ ปรบมือให้กับ สามสองสาม ปุณพัฒน์เอี่ยมบางครับ สุพรรณบุรีเจสกีทีมครับ เอาเลยครับ AMATEUR SKI Limited ครับ ออกสตาร์ทเลยครับ ผลคะแนนในตารางคะแนนสะสมสนามจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนนนั่นคือผู้นำอันดับหนึ่งในตารางคะแนนนั่นคือเรือแข่งหมายเลข ที สี่ ออกสตาร์ททางด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับของสนามการแข่งขันธนวินโมลีฟลามิงโกเจสกีทีมชลบุรีครับตามมาอันดับที่สองในเรือแข่งหมายเลขห้าสิบสี่นาราทิพย์ทองอยู่สะสมที่เก้าสิบสามคะแนนนี่คืออันดับหนึ่งอันดับสองสนามอุดรธานีครับ
อุ้ยแล้วผู้ที่มีคะแนนนำในการแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นอาคินนิพัฒน์เจริญครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคะแนน
ซึ่งตอนนี้ อาคินอยู่ในคะแนนสะสมเป็นอันดับที่สี่ที่ห้าเลยครับ
โอ้โห สนามอุดร ranking อยู่ประมาณอันดับที่สี่แต่ว่าสนามสะสมแชมป์ประเทศไทย ranking คะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งแหละครับเอาเลยครับ
ซึ่งคนที่ตามมาครับเป็นธนวินโมลีตามอยู่สิบคะแนนครับเพราะฉะนั้นถ้าธนวินเข้าเส้นชัยอันดับดีกว่าอาคินสองอันดับครับจะคว้าแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้ครับอยู่ที่ธนวินโมลีแล้วครับ
สองอันดับ ต้องใช้คำว่าจบเกมการแข่งขันแล้วครับเพราะนี่คือ final moto ของรุ่นนี้แล้วด้วย
ตอนนี้ มี คะแนนที่นำเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ด้วยครับก็มีโอกาสคว้าแชมป์ประเทศไทยสูงแล้วครับธนวินโมลีในตอนนี้ครับ
มาดูในสนามครับท่านผู้ชมครับอันดับที่หนึ่งนะครับในเรือแข่งหมายเลขห้าสิบสี่นราทิพย์ทองอยู่ครับ โอ ที เอส Racing Team ชลบุรีตามมาอันดับสอง สอง สอง สี่ภูริพัฒน์ทองก้อน พี ที ที Lubricant and White ระยอง Jet Ski Racing Team อันดับที่สาม หนึ่งห้าเก้าครับ นั่นคือเรือแข่งของคุณวรวิจิตรประสงค์ Jet Ski Foreign by จอมพลครับ กำลังถูกตีคู่กับเรือแข่งที่สี่แล้วครับ ของธนวินโมลีฟลามิงโกเจสกีทีมชลบุรีในสนามเลยครับตอนนี้
นั่นแหละครับ และธนวิน ตัดสินใจครับตามทางด้านของนราธิปครับมาแล้วครับ
นี่คืออันดับสามอันดับสี่ในสนามครับ
ต้องแซงขึ้นให้ได้ครับ
โอ้โห
ธนวินต้องการเป็นแชมป์สนามครับเพื่อที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยล่ะครับ
ต้อง พูดง่ายๆถ้าสถานการณ์อยู่อย่างนี้ถ้าธนวินแซงขึ้นมาแล้วขึ้นมาอันดับดีในโมโต้นี้ลุ้นแชมป์สนามอุดรธานีอาจส่งผลทำให้คะแนนพลิกขึ้นมานำและคว้าแชมป์ประเทศไทยได้ครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า
คะแนนตามอยู่นะแชมป์ประเทศไทยอ่ะ
ตอนนี้อาคินเนี่ยในผลงานในสนามนี้ในสองโมโต้ที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ ตกไปอยู่ ranking ที่สี่ที่ห้านู่นเลยครับ
moto แรกนั้นที่สองนะครับห้าสิบสามคะแนนแต่ moto ที่สองเนี่ยครับโอ้คะแนนตกลงไปเยอะครับทำให้อคินนิพัฒน์เจริญนั้นเสียคะแนนไปใน moto ที่สองสนามอุดรธานีนี่คือลำนี้แหละครับ
ลำนี้แหละครับใช่ครับเปิดโอกาสให้
แต่ยังประมาทไม่ได้ครับ
ธนวินโมลีได้มีโอกาสที่จะแซงในผลคะแนนรวมในบั้นปลายครับ
เพราะคะแนนมันนำอยู่อะนำอยู่สิบคะแนนประมาทไม่ได้ครับ มันต้องละเอียดและมุ่งมั่นแหละครับหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่คือเรือแข่งของคุณสมานชัยมาลัยศรี พี พี Jet Racing Team กรุงเทพครับ อยู่ใน ranking ตำแหน่งอันดับประมาณที่หกในสนามการแข่งขัน ไล่เลียงเส้นทางครับและต้อนรับท่านผู้ชมต่อเนื่องครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมเกมการแข่งขันทุ่นเขียวเลี้ยวขวาอ้อมให้ทุ่นนั้นอยู่ขวามือครับท่านผู้ชมทุ่นส้มเลี้ยวซ้ายครับอ้อมให้ทุ่นนั้นอยู่ซ้ายมือของนักกีฬาครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หลังจากจบรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะขึ้น คลอสการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้เห็นลายการขับขี่กันชัดๆอีกสักครั้งครับ หนึ่งห้าเก้าครับเรือแข่งของคุณวรวิทย์จิตประสงค์เจสกีฟอเรนบายจอมพลตำแหน่งที่สามในสนามตามมาด้วย ที สี่ ครับธนวินโมลีครับจะเป็นว่าที่แชมป์ประเทศไทยหรือเปล่าอยู่ตรงนี้แหละครับ โอ้และข้างหลังตอนนี้เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอคินนิพัฒน์เจริญมาอยู่ข้างหลังธนวินโมลีแล้วครับมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่ห้าครับ นี่แหละครับเรือแข่งสีดำเขียว ที สี่ และตามมาด้วยเรือแข่งหกสามเก้าสีส้มแดงอคินนิพัฒน์เจริญครับ
ผู้ที่มีคะแนนนำในตารางสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยอยู่ในขณะนี้แหละครับ
โอ้โห
หกสามเก้าครับนำเรือเบอร์สี่ของธนวินโมลีอยู่สิบคะแนนครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการ ranking ที่มันดีขึ้นไปกว่านี้ครับเพื่อที่จะการันตีกันคว้าแชมป์เช่นกันครับสำหรับอาคิน
กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องดูตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับอคินนิพัฒน์เจริญธนวินโมลีครับนราทิพย์ทองอยู่ภูริพัฒน์ทองก้อน จบโมโต้นี้ใครจะทำอันดับทำคะแนนเข้าเส้นชัยตรงไหนจะส่งผลกระเพื่อมทำให้ว่าที่แชมป์ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ
ครับ เรามาลุ้นกันครับเหลืออีกไม่กี่รอบสนามแล้วครับ ศึกตัดสินครับแข่งขันกันมาตลอดทั้งปีครับเดี๋ยวมาจบสิ้นกันในวันนี้แล้วครับ ได้บทสรุปในทุกรุ่นแน่นอนครับคุณผู้ชมอยู่กับเรา ยาวๆครับ
สู้ทั้งปี วางเกมมุ่งมั่นครับหนึ่งสนามสี่ moto สามสนามสิบสอง moto ครับและสนามนี้ต่อเนื่องมาอีกครับ จะจบฝันดีหรือทั้งปีจะจบแล้วฝันร้ายครับ <laughs> นำมาตลอดแล้วจะพลิกหรือว่าจะรูดร่วงแล้วตาอยู่กินไปเลย โอ้โหเกิดขึ้นได้ตลอดครับกับเกมกีฬามอเตอร์สปอร์ตครับ ห้ามตกน้ำห้ามเรือเสียและ ห้ามลัดทุ่นแหละครับเพราะนี่คือ moto สุดท้ายแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือ เข้าเส้นชัยให้ได้ก่อนครับคะแนนเดี๋ยวไปว่ากันครับในกระดาษครับ หน้าที่ตอนนี้คือ
สามลำตรงหน้าท่านผู้ชมนั้นคืออันดับที่สาม
ขับให้ดีที่สุดครับ
สี่และห้าในสนามครับที่กำลังคั่วที่จะลุ้นแชมป์ประเทศไทยกันแหละครับ หนึ่งสองปล่อยยาวไปก่อนเลยครับห้าสิบสี่นาราทิพย์ทองอยู่อยู่ที่ทุ่นสีเขียวลำนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ โอ ที เอส Racing Team ชลบุรีผู้นำอันดับหนึ่งในสนามจังหวัดอุดรธานีครับ ในโมโต้สุดท้ายนี้ครับ
กระทิงแดงทะยานไปด้านหน้าอย่างเดียวแล้วครับรอบสุดท้ายครับ
โอ้ยเกมเร็วครับตัดเข้ามาธงขาวท่านผู้ชมสัญญาณบอกให้นักกีฬาทราบว่าเกมการแข่งขันนั้นเหลืออีกแค่หนึ่งรอบสนามสุดท้าย
โอ้แล้วเหมือนถ้าจบอย่างนี้ครับนาราทิพย์จะคว้าแชมป์สนามแทนแล้วครับ ตามอยู่สิบแต้มครับแต่ว่าแรงกิ้งตอนนี้ธนวินหล่นไปที่สี่แล้วครับ
โอ้ใช่ โอ้ถ้าแชมป์สนาม
ทำให้ นาราทิพย์พลิกก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งครับ
ธนวินยังล่วง
ธนวินจะจบที่สอง
แล้วแชมป์ประเทศไทยจะล่วงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคำนวณกัน
ส่วนอาคินเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เอาเอาตรงหน้าก่อนครับตอนเนี้ย หนึ่งสองสามสี่จะเป็นใครครับรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหกล้องจับไปที่เรือของอาคินนิพัฒน์เจริญเพราะว่าคะแนนสะสมประเทศไทยที่หนึ่ง
ถูกครับ
แต่ตอนนี้อยู่ในสนามที่ห้า
ห้าครับ
ห้าครับ
ซึ่งถ้าธนวินจบที่สองแล้วสมัครอาคินเนี่ยคะแนนรวมจบที่สามอาคินยังเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ
โอ้โห
แต่ถ้าล่วงไปเกินกว่าที่สาม ไปที่สี่เนี่ยแชมป์หลุดมือเลย
แต่ถ้านาราทิพย์ทองอยู่เข้าที่หนึ่งแบบนี้ แล้ว ธนวินยังอยู่ที่สี่แบบนี้แชมป์อุดรก็เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนเป็นนราธิปแล้วครับ
เอาเลยครับแล้วมันจะส่งผลยังไงมาดูเลยครับ ทุ่นสุดท้ายของผู้นำครับนาราทิพย์ทองอยู่เข้าเส้นชัยครับ โอ ที เอส Racing Team ชลบุรีครับเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งในสนามนี้ครับ
และ คว้าแชมป์สนามอุดรธานีไปครองครับ
เอาเลยครับ แชมป์สนามที่สี่อุดรธานีไปอยู่ที่นาราทิพย์ทองอยู่ที่สองเข้ามาเป็นสอง
ที่สอง
สอง สี่ภูริพัฒน์ทองก้อนที่สาม หนึ่ง ห้า เก้าวรวิทย์จิตประสงค์และ
ที่สี่
ธนวินโมลีครับ
หมายเลขสี่ครับธนวินโมลีครับ
ที่ห้าหกสามเก้าครับ
อาคินนิพัฒน์เจริญครับ
เอาเลยครับ
อุ้ยลุ้นคะแนนครับ โอ้ยนักแข่งก็ใจเต้นครับสองลำนี่แหละครับลำสีส้มกับลำสีเขียวเนี่ยแหละครับ
ไปพบสิ่งที่น่าสนใจผู้สนับสนุนเดี๋ยวเรามาฟังคะแนนสรุปกันครับ
กลับมาพร้อมผลการแข่งขันครับ